ทีฟเกี่ยวกับเรื่องบริวารเกี่ยวกับความเป็นตัวเราทั้งหมดที่อยู่รอบๆตัวเรา ที่ส่งเสริมความมีปัญญาส่งเสริมในทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีคือเปลือกตา
ค่ะ
นะคะ ถ้าทำไม่ดีเนี่ยชีวิตเราสามารถตกต่ำได้นะหรือถ้าทำไม่ดีบ้านเราก็มีปัญหาเพราะมันคือหลังคาบ้าน คือสิ่งที่คุ้มครองเราคือสิ่งที่มาอุปถัมภ์เรา นะเพราะฉะนั้นการแต่งตาการอะไรเนี่ยคือเราให้ความสำคัญนะถูกแล้วแต่ให้ความละเอียดรอบคอบในการที่จะทำให้มันดูเสมอต้นเสมอปลายดูมีอำนาจดูแล้วดีหรือเปล่า
อืม เพราะบางทีก็ยังไม่ทันคำนึงถึงก็อาจจะแบบ อืม
เอาไว้ก่อน
ค่ะ สวยนิดนึง
<laughs> ตามตามนิยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> ค่ะอาจารย์คะ แล้วในปัจจุบันนี้นะคะ เราก็เหมือนกับนอนดึกกันมากขึ้นทุกวันทำให้อาจจะขอบตาเนี่ยค้ำ อันนี้มีผลยังไงกับโหงวเฮ้งบ้าง
มีผลนะคะอย่างที่บอกว่าตำแหน่งใต้ตาจากหัวตาลงมาเนี่ยนะคะที่จะมีขีดเนี่ย เขาจะบอกหมายถึงสุขภาพแล้วก็พลังอำนาจในตัวนะคะ ก็ยุคนี้เนี่ยนิยมว่าเออต้องมีถุงใต้ตานะ
ค่ะ
ถ้าถุงใต้ตาเนี่ยแสดงว่าเป็นคนมีอำนาจแต่นี่ถ้าเกิดถุงใต้ตาใหญ่เกินไปนั่นคือโรคภัยไข้เจ็บ
อืม
คือทำอะไรเกินความพอดีนะฮะ
ค่ะ
และถ้าเกิดนอนดึกเนี่ยใต้ตาหมองคล้ำเนี่ยมันหมายถึงลำไส้คือตำแหน่งนี้คือตำแหน่งลำไส้ ลักษณะคนที่นอนดึกจะเป็นโรคเกี่ยวกับท้อง
ค่ะ
นะกระเพาะลำไส้ อะไรต่างๆนี่คือมันจะบอกตรงผิวหน้าเลยนะแต่ถ้ามีเส้นเขียวพาดผ่านตรงนี้สุขภาพไม่ต้องแย่แล้วอะค่ะ นั่นคือการนอนดึกมีส่วนถ้าพูดถึงในหลักของการแพทย์นี่เขาก็ไม่ไม่อยากให้นอนดึกอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ ก็อีกเทรนด์หนึ่งค่ะอาจารย์ เอ่อ สมัยนี้ก็เทรนด์เกาหลีมาแรงใช่ไหมคะ อาจจะแบบไว้ผมยุ่งๆ ปิดหน้าปิดตาอย่างเงี้ย อย่างนี้เนี่ยเกี่ยวยังไงบ้างไหมคะกับโหงวเฮ้ง
คือความที่อาจารย์เป็นคนที่เอาธรรมชาติมาเป็นหลักเสมอนะคือต้องมองดูก่อนเลยนะว่ารูปทรงเป็นยังไง ถ้าสมมติมันเป็นรูปทรงสาหร่ายคือมันไม่รู้เรื่องอะค่ะ
ค่ะ
คือมันไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นอยู่จมอยู่ในกองสาหร่ายนั้นนะคะอยู่ในน้ำแต่ถ้าตามหลักวิชาแล้วนะคะคือการปิดตำแหน่งโชคลาภ ปิดตำแหน่งของความเปิดเผยการเดินทางไกลการเรียนการศึกษาเหล่านี้เนี่ยอยู่ตรงชายผมทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะคะจริงๆในลักษณะของล้านนาต้องบอกสมัยก่อนล้านนาประเทศนะเขาบอกว่า ป้าจายตีนผมผมต่ำนี่อาภัพ ก็คือลักษณะจากคิ้วถึงตรงเนี้ยถ้าต่ำเขาเรียกว่าตีนผมคือชายผมเนี่ยต่ำเนี่ย
อืม ค่ะ
อาภัพคือเดินทางไกลไม่ดีโชคลาภไม่ดีค้าขายไม่ดีแล้วก็ถ้าเกิดปิดตรงด้านนี้อีกเนี่ยมักก่ออาชญากรรมความผิดได้ง่ายคือไม่ใช่คนเปิดเผย
อืม ค่ะ
นี่ถ้าเกิดเป็นทรงผมที่ปิดแถวนี้เนี่ยมันมันฆ่าตัวเองตั้งแต่แรกนะ สองการทำผมลักษณะที่ว่าชี้ตั้งไปสักทุกทิศทุกทาง เราลองนึกถึงว่า คนที่ผมชี้ผมตั้งเนี่ยมันเราเคยได้ยินว่ายังไงฮะกลัว
ค่ะ
เจอในสิ่งที่เรียกว่าเจอผีนะคะ
ขนหัวลุก <chuckles>
อยู่ๆก็อยู่ดีๆก็ผมตั้งมาเนี่ยคือจะเป็นคนที่ขี้ขลาดแล้วกลัว
อืม
แล้วก็ลังเลหลอกง่ายเชื่อคนง่าย
อืมค่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ยอาจารย์มีวิธีแนะนำเกี่ยวกับเรื่องหน้าตาการแต่งหน้าแต่งตายังไงหรือว่าทำผมยังไงให้ดูดีมีวาสนาไหมคะ
คืออันนี้นะเอาฝึกจากนิสัยก่อนดีกว่านะฮะคือบางทีเราดูแล้วเรารู้สึกขาดวาสนา เราก็ต้องดูว่าคนที่เขามีวาสนาเขาทำยังไงคือเอาออกจากตัวออกจากความประพฤติออกจากนิสัย
ค่ะ
ไม่ใช่ที่จะทำโหงวเฮ้งออกมาแล้วให้ดีเหมือนอย่างที่ไปศัลยกรรมผ่าตัดแบบนักร้องชื่อดังคนหนึ่งของโลกนะทำทุกอย่างให้เป็นโหงวเฮ้งดี
ค่ะ
ถามคุณโยว่าแล้วเขาดีไหม เพราะมันไม่ได้ออกจากภายในถูกไหมฮะไม่ว่าเขาจะ ตกแต่งเสริมออกมาให้เป็นขาวตาโตจมูกโด่งรูปหน้าดีอย่างไรก็ตามดู perfect ราวกับรูปปั้น
ค่ะ
แต่นิสัยไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลย ก็นำความหายนะมาสู่ตนได้ในที่สุดมีเรื่องมีราวอยู่ตลอดถูกไหมคะ
ค่ะ
ดังนั้นหากต้องการเป็นคนมีวาสนามีบารมีศีลสมาธิปัญญา
อืม
การวางตัวการปรับนิสัย
ค่ะ
ความละเอียดรอบคอบในการดำเนินชีวิตทุกอย่างเนี่ยและเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายสิ่งเหล่านี้มันจะปรับโหงวเฮ้งไปเองอะค่ะ
ค่ะ ทีนี้ในเรื่องของโหงวเฮ้งนะคะ อาจารย์คะ ใน ในปัจจุบันนี้เราก็ดูเหมือนว่าจะไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ แต่มันเหมือนกับต้องอาศัยความละเอียด แล้วก็การสังเกตอย่างที่อาจารย์บอก ในเรื่องของคอร์สที่อาจารย์จะเปิดอบรมเนี่ยค่ะ ผู้อบรมเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ทันทีเลยไหมคะ
คือถ้าตั้งใจฟังมาตั้งแต่ต้นนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจและอาจจะมีถามในห้อง
ค่ะ
อาจารย์เชื่อว่าเอาไปใช้ได้นะคะ เอาไปใช้สามารถที่จะดูคนรอบๆตัวเราแนะนำเขา แล้วก็ปรับตัวเองปรับตัวเองด้วยแล้วก็ มีคนมาสมัครงานก็สามารถจะดูได้คนที่อยู่ข้างๆตัวเราเป็นยังไงมันก็พอดูได้นะคะเพียงแต่ว่าเราจะยอมรับได้หรือเปล่าเท่านั้น
อืม ค่ะ
นะคือวิชาโหงวเฮ้งเป็นวิชาที่กว้างมากแล้วต้องอาศัยประสบการณ์ตัวเองแล้วก็ต้องอาศัยความใจกว้างด้วยการยอมรับ
ค่ะ
นะคะการแก้ไขก็ต้องออกมาจากภายในไม่ใช่ภายนอกถ้าอย่างนี้เนี่ยมันก็เกิดประโยชน์มากมายมหาศาลและหลายด้านทีเดียวค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าผู้ชมทางบ้านเกิดความสนใจที่อยากจะมาเรียนในวิชาโหงวเฮ้งเนี่ยนะคะ อาจารย์ไม่ทราบว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
อย่าท่องตำรามา
ค่ะ
นะคะแล้วหลังจากที่เรียนรู้แล้วมันมาจากอะไรแล้วค่อยไปอ่านตำราที่มีอยู่ทั่วไป
อืม
เพราะอันนี้เนี่ยคืออาจารย์ไม่ได้เอาจากตำรามาตำราในสิ่งที่มีอยู่ทั่วไปที่ครูบาอาจารย์ท่านแต่งเอาไว้ซินแสทั้งหลายแต่งเอาไว้เนี่ย มาเป็นองค์ประกอบของวิชาที่ต้นกำเนิดทุกอย่างว่าเอาต้นกำเนิดแบบนี้มันถึงไปอย่างนั้นอย่างนั้นได้ คือถ้าหากว่าท่องตำรามาก่อนแล้วเนี่ยมันเหมือนกับถ้วยชาใส่น้ำเต็มมันรับไม่ได้นะคะ
ค่ะ อืม
คือแล้วข้อสำคัญเนี่ยอย่าหลับในช่วงที่เรียน
ค่ะ
นะมาแต่เช้าแล้วตั้งใจฟังว่าถ้าหลับพลาดไปนิดเดียวก็ก็หลุด
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เมื่ออบรมสองครั้งที่อาจารย์จะเปิดสอนเนี่ยนะคะ ผู้ที่เข้ารับการอบรมเนี่ยค่ะ อาจารย์จะได้ประโยชน์ยังไงบ้างคะ
นี่แหละค่ะที่บอกว่าได้ประโยชน์มหาศาลหลายด้านนะนะคะว่า คือสามารถนำวิชาไปใช้ในลักษณะที่ว่า รู้ที่มาที่ไป ไม่แน่นะคะศิษย์หลายคนที่มาเรียนอาจจะบัญญัติขึ้นมาเองใหม่ก็ได้ แล้วแม่นยำด้วย เพราะวิชาโหงวเฮ้งไม่ใช่วิชาที่จำกัดอยู่แค่ในตำรา
ค่ะ
อยู่ในประสบการณ์ของแต่ละบุคคล ในความเข้าใจความเป็นไปของธรรมชาติ ของการดำเนินชีวิตของคนวิถี วิถีแห่งการดำเนินไปในสรรพสิ่งเนี่ยนะคะ คือมันจะทำให้เกิดความเข้าใจมากขึ้น และใช้ได้ทันที
อาจารย์คะนอกจากจะไม่ไม่ต้องอ่านตำราไปแล้วเนี่ยจำเป็นต้องเอ่อทำผมแต่งหน้าให้ดูโหงวเฮ้งดีๆไปเรียนบ้างไหมคะ
คือปกตินี่เวลาเราออกนอกบ้านเราก็ดีที่สุดของเราแล้วนะคะคือไม่ต้องหรอกค่ะมาไงก็มาอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าอาจารย์คงจะยกตัวอย่างจากคนในห้องแหละค่ะ
ก็ ก็ก็ก็แต่งให้ดูดีเพื่ออาจารย์จะได้ยกตัวอย่างออกมาได้ไงคะ
ที่จะเป็นแบบ เออไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องแต่งให้ดูดีหน้ายิ้มกันละกัน
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแต่งตัวดีหรือไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่ได้วัดโหงวเฮ้งทั้งหมดหรอกนะคะ คือในลักษณะของอย่างที่บอกค่ะ ใบหน้า โหงวเฮ้งโหงวเฮ้งอยู่บนใบหน้า
ค่ะ
เขาแยกกันนะคะระหว่างโหงวเฮ้ง กับอวัยวะเป็นส่วนๆอากับกริยา และสิ่งที่มาก่อนเนี่ยคือโหงวเฮ้งคือใบหน้า
อืม
นะคะมันอยู่ที่ใบหน้าถึงถึงจะประดับตกแต่งยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันก็หนีแวว ที่ว่าห้าเนินเป็นยังไง
ค่ะ
สี่ทาราใสหรือไม่ตรงนี้ต่างหากนะคะ
ค่ะ อืมค่ะในวันนี้ก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องโหงวเฮ้งมากเลยค่ะต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะที่จริงแล้วเรื่องของโหงวเฮ้งก็เป็นเรื่องใกล้ตัวมากทีเดียวนะคะท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจจะเข้ารับการอบรมเกี่ยวกับวิชาโหงวเฮ้งก็สามารถติดต่อสอบถามหรือสำรองที่นั่งได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างนี้ในเดือนพฤษภาคมอาจารย์จะเปิดสอนเพียงสองคอร์สเท่านั้นค่ะ ความน่าสนใจของหลักวิชาโหงวเฮ้งยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ในสัปดาห์หน้าเราจะมาดูกันต่อว่าเราจะใช้หลักในการพิจารณานี้ได้อย่างไรสำหรับวันนี้รายการสร้างบ้านสร้างสุขได้หมดเวลาลงแล้วค่ะต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ